รุ่งขึ้นตอนเช้าประมาณ9โมงหมายเลข3เข้ามาที่ห้อง502และประมาณเกือบ11โมงนะครับเขาก็กลับมาที่นี่อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการรวมตัวกันดังกล่าวนี้นะครับก็พูดนี้ก็ว่าทุกคนนะครับ 1412 1413 ทุกคนมาอยู่ที่หน้าห้องพักแล้วนะครับในห้องพักดังกล่าวหมายเลข2ก็เข้าไปอยู่แล้วเรียบร้อย 14.17 ทุกคนนะครับจากการที่มาออยู่หน้าห้องเดินเข้าไปในห้องพัก หลังจากนั้นเราไม่พบ การเดินออกมาอีกเลยหลังจาก 14.17 ตัวพนักงานได้เข้าไปที่ห้องในห้วงเวลาประมาณ 13.51 นะครับและออกมาเวลา 13.57 เข้าไปทั้งหมด 6 นาที ตอนเข้าไปพบแค่เพียงผู้หญิงหมายเลข 5 อยู่ที่ห้องดังกล่าวในการรับอาหารและก็เครื่องดื่มก็คือน้ำชา จุดที่เกิดเหตุเราจะเห็นมีโต๊ะสี่เหลี่ยมด้านในห้องพักพร้อมกับโต๊ะกลมที่วางอาหาร ตอนที่เข้าไปเขายืนยันได้ว่าเขานำอาหารทั้งหมดนะครับใส่ถังแล้วก็ไปวางไว้ที่โต๊ะสี่เหลี่ยม ส่วนนะครับชุดชานะครับทั้งแก้วทั้งกาน้ำร้อนที่เป็นกระติก2อันเขามาวางอยู่ที่โต๊ะกลมที่ปัจจุบันในภาพก็คือมีการวางอาหารอยู่ ทางพนักงานบอกว่า จะขอชงชาให้แต่ผู้หญิงนะครับหมายเลข5บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจัดการเอง 13.57 เมื่อพนักงานออกมาแล้วผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ห้องคนเดียว ถัดมาครับ 14.03 6 นาทีหลังจากนั้น ผู้หญิงคนแรกก็คือหมายเลข1ลากกระเป๋า เข้าห้อง ถัดมาครับ 14.04 หมายเลข6คือเป็นสามีลากกระเป๋าเข้าห้อง ถัดมาครับ 14.08 อีก4 นาทีต่อมานะครับ ผู้ชายหมายเลข4ลากกระเป๋าเข้าห้อง นะครับสรุป ตอนนี้ที่อยู่ในห้องก็มีหมายเลข5หมายเลข1หมายเลข6หมายเลข4นะครับปรากฏว่า 14.20 นะครับถัดมานะครับ ตัว นะครับ หมายเลข5หมายเลข4หมายเลข1นะครับและหมายเลข3นะครับได้มารวมต่อกันอยู่หน้าห้องหมายเลข3เนี่ย คืนนั้นนะครับวันรุ่งขึ้นตอนเช้าประมาณ9 โมงหมายเลข3เข้ามาที่ห้อง502และประมาณเกือบ11 โมงนะครับเขาก็กลับมาที่นี่อีก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการรวมตัวกันดังกล่าวนี้นะครับก็พูดนี้ก็ว่าทุกคนนะครับ 1412 1413 ทุกคนมาอยู่ที่หน้าห้องพักแล้วนะครับในห้องพักดังกล่าวหมายเลข2ก็เข้าไปอยู่แล้วเรียบร้อย 14.17 ทุกคน นะครับจากการที่มาออยู่หน้าห้องเดินเข้าไปในห้องพัก หลังจากนั้นเราไม่พบ การเดินออกมาอีกเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ